สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำอินทผลัมสูตรทำง่ายๆ และสามารถทำขายได้ด้วยค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ น้ำประมาณ 1.5 ลิตร ต้มให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นให้แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งให้ใส่เนื้อของอินทผลัมค่ะ แช่ทิ้งไว้ ส่วนที่2ให้ใส่น้ำตาลแล้วก็ต้มให้เดือดค่ะ แช่เนื้ออินทผลัมให้ดูสีนะคะ สีเขาจะซีดถึงจะใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงเศษ3/4ถ้วยตวงค่ะ ต้มให้เดือดและพักไว้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็สามารถลดน้ำตาลได้ค่ะ เพราะเราต้องใช้น้ำผึ้งด้วยนะคะ เติมเกลือลงนิดหน่อยค่ะ สักหนึ่งหยิบมือ ปิดไฟค่ะ รอที่จะผสมกับน้ำอินทผลัมที่พักไว้ค่ะ อินทผลัมแกะเม็ดออกเอาแต่เนื้อค่ะ ฉีกให้เล็กๆนะคะ พี่นาใช้ประมาณ 20 เม็ดค่ะ วันนี้พี่นาทำแบบน้ำใสค่ะ เอาแต่น้ำไม่เอาเนื้อค่ะ เดี๋ยวเราใช้ผ้าขาวมารองนะคะ เพื่อแยกกากออกค่ะ กากยังใช้ได้นะคะ สามารถทำแยมหรือกวนก็ได้ค่ะ ผสมกับสับปะรดบด หรือจะเป็นมะเขือเทศก็ได้ค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาใส่น้ำผึ้งกันค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ วันนี้พี่นาใช้น้ำผึ้ง3ช้อนค่ะ 3ช้อนแกงนะคะ พี่นาใส่ไปก่อนแล้ว2ช้อนค่ะ แช่แมงลักไว้สัก10นาทีค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ สูตรนี้สามารถทำขายได้นะคะ เม็ดอินทผลัมที่พี่นาใช้ พี่นาใช้แบบสุกนะคะ เนื้อเขาจะเหมือนกับมะขามเปียกนั่นแหละค่ะ เรามาล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นก็ให้ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ละลายไวค่ะ ถ้าจะทำให้ผู้สูงอายุทานก็ให้แกะเม็ดอย่างเดียว ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ไปเลยทั้งชิ้นเลยค่ะ ทานได้ทั้งเนื้อและน้ำค่ะ และจะช่วยไม่ให้กระหายน้ำด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ